สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการคูณระหว่างเอกนามกับเอกนามกันนะครับ สำหรับการคูณระหว่างเอกนามกับเอกนาม มีวิธีการง่ายๆนั่นก็คือนำสัมประสิทธิ์ที่อยู่หน้าตัวแปรของทั้งสองเอกนามมาคูณกัน แล้วนำตัวแปรทั้งสองมาคูณกันโดยใช้สมบัติของเลขยกกำลังนะครับ เรามาดูกันเลย อันดับแรกนะครับ เราก็จะสังเกตเห็นได้ว่าสัมประสิทธิ์ที่อยู่หน้าตัวแปรของเอกนามนี้คือ 4 สัมประสิทธิ์ที่อยู่หน้าตัวแปรของเอกนามนี้คือ 3 เราก็นำ4มาคูณกับ 3 นะครับ ส่วนตัวแปรนะครับ เราก็นำตัวแปรมาคูณกันโดยใช้สมบัติของการคูณเลขยกกำลังนะครับ เราก็จะได้ x ยกกำลัง 1 คูณกับ x ยกกำลัง 1 นั่นเองครับ เราก็นำ4ไปคูณกับ 3 นะครับ ก็จะได้ 12 แล้วก็นำ x ยกกำลัง 1 คูณกับ x ยกกำลัง 1 เราก็นำเลขชี้กำลังมาบวกกัน ก็จะเป็น x ยกกำลัง 1 บวก 1 ก็จะได้เท่ากับ x ยกกำลัง 2 นั่นเองครับ ดังนั้นคำตอบในข้อนี้ 4x คูณกับ 3x ก็จะมีคำตอบเท่ากับ 12x ยกกำลัง 2 นั่นเองครับ สำหรับตัวอย่างถัดไปนะครับ เรามาดูตัวอย่าง 7y กำลัง 2 คูณกับลบ y นะครับ ใช้วิธีการเหมือนเดิมนะครับนำสัมประสิทธิ์ที่อยู่ข้างหน้าตัวแปรมาคูณกันนะครับ เราจะสังเกตได้ว่าสัมประสิทธิ์ของเอกนามตัวนี้คือ 7 นะครับ และสัมประสิทธิ์ของเอกนามตัวนี้คือลบ1นะครับ เราก็จะได้ 7 คูณกับลบ1นะครับ แล้วก็ตัวแปรคือ y กำลัง2นะครับ คูณกับ y กำลัง1นะครับ เราก็จะได้ 7 คูณลบ1เท่ากับลบ7และ y กำลัง2คูณกับ y กำลัง1ได้เท่ากับ y กำลัง3นั่นเองครับ ดังนั้นคำตอบในข้อนี้คือลบ 7y กำลัง3นั่นเองครับ ตัวอย่างถัดไปนะครับ ตัวอย่างในข้อนี้คือลบ 6x กำลัง 2y คูณกับลบ xy ยกกำลัง2เช่นเดิมนะครับ เราก็นำสัมประสิทธิ์ที่อยู่หน้าตัวแปรนะครับ นั่นก็คือลบ6กับลบ1นะครับ มาคูณกันนะครับ แล้วก็นำตัวแปรนะครับ มาคูณกันโดยใช้สมบัติการคูณของเลขยกกำลังนะครับ ถ้าฐานเหมือนกันนำเลขชี้กำลังมาบวกกัน เราก็จะได้ x กำลัง2นะครับ คูณกับ x กำลัง1นะครับ แล้วก็ y กำลัง1คูณกับ y กำลัง2นะครับ เพราะว่าโจทย์ในข้อนี้มี 2 ตัวแปรนะครับ นั่นก็คือ x กับ y นะครับ เราก็มาดำเนินการทำกันต่อนะครับนำลบ6คูณกับลบ1นะครับ ก็จะได้เท่ากับ 6 นั่นเองครับ x กำลัง2คูณกับ x กำลัง1ก็จะได้เท่ากับ x กำลัง3และ y กำลัง1คูณกับ y กำลัง2ก็ได้เท่ากับ y กำลัง3ดังนั้นคำตอบในข้อนี้มีค่าเท่ากับ 6x กำลัง3 y กำลัง3นั่นเองครับ